ต้นนี้ดกอีหลีนะครับ แบบเขาปลูกเนี่ยเขาเอิ้นว่าพันธุ์หยังครับผม
ตัวนี้เพิ่นซื้อมาเพิ่นว่าพันธุ์อีดอ
ลำไยอีดอ
ลำไยอีดอ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องลำไยอีดอปลูกอยู่ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เป็นดินทรายบ่แม่นดินแดงบ่แม่นดินภูเขาไฟนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดินไฮ่ดินนาเฮานะครับต้องถามเคล็ดลับเลยนะครับ วิธีการปลูกบัดที่แรกนี่เฮาเฮ็ดจังไดครับอ้าย
ปลูกที่แรกก็เป็นหน้าเนาะ
ครับ
เอารถมาดันให้มัน เป็นโนนๆขึ้นดีล่ะเฮ็ดโพน
อ๋อ
แหน่
ยกสูงกว่าพื้นธรรมดา
ยกสูงกว่าหน้าประมาณ50เซน
ครับ ประมาณ50เซน ครับบัดนี้การปลูกนี่ระยะห่างเฮาเอาไว้เท่าใดอ้าย
อยู่นี่
ใส่เท่าใด
5 เมตรใส่5 เมตรกว้าง5
หาคูณหามณฑลเนาะครับเนาะ นะครับหาคูณหาเด้อครับเด้อนะครับ
ตั้ง
บัดนี้มาปลูกลำไยกับเพชรหน้านี่รายได้เป็นจังไงแตกต่างกันบ่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอโนนคูนครับจังหวัดศรีสะเกษครับอยู่สวนทุเรียนบ่แม่นสวนทุเรียนนะครับ <laughs> สวนลำไยครับพ่อแม่พี่น้องครับสวนลำไยครับพ่อแม่พี่น้องครับลำไยแห่งนี้คือลำไยนาดินทรายนะครับ หมองอื่นเขาเห็นหน้าเบิร์ดนะครับแต่ว่าเพิ่นนี่ปลูกลำไยนะครับบ่แม่นปลูกหน่อยนะครับปลูก5ไร่นะครับแล้วก็ได้เก็บผลผลิตนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพิ่นมีเคล็ดลับดีๆจังไดแน่นะครับเราจะไปฟังเพิ่นนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของสวนพี่พรชัยนำกันครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยม สวนลำไยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลำไยดินทรายครับพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันนะครับ เพิ่นปลูกอยู่ในไฮ่นานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวสิให้เพิ่นแนะนำตัวนะครับ แล้วก็เว้าถึงความเป็นไปเป็นมาคือจังไดจังไดเอาลำไยมาปลูกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่ในไฮ่ในนาแบบนี้ครับควรแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านฮู้จักนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผม นายวันชัยสิงห์ซ้อม
ครับผม นายวันชัยสิงห์ซ้อมเจ้าของสวน นะครับเจ้าของสวนเอาพิกัดสวนเฮาอยู่ไสนี่อยู่บ้านใดนอ
ครับ อยู่บ้านหัวเรา
บ้านของเราเนาะครับเนาะ บ้านของเราตำบล
ตำบลบกอำเภอโนนคูนศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเฮานะครับ ไอ้วันไส้นี่คือแนวใดครับจังไดเอาบักลำไยนี่มาปลูกอยู่ในไร่ในนานี่ไหมครับ
คือแบบที่ว่าไปเฮ็ดงานมันก็ แต่เป็นแต่ลูกน้องเขานะ
ครับผม
ก็เลยมาบ้าน
มาบ้าน
เลี้ยงหลาน
มาเลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานก็เลยมีแนวคิดว่าหาหยังมาปลูกเสริม
ครับผมหายังมาปลูกเสริมเพิ่นว่า ครับ
ก็เลย จักสิหาหยังดีก็เลยคิดว่าลำไยนี่แหละคือสิตอบโจทย์แหน่จักหน่อย
โอ้คิดว่า มันสิปลูกง่ายแน่
มันสิปลูกง่ายดูแลง่ายแหน่
ดูแลง่ายแน่
ครับ
ครับบัดนี้เอาแนวคิดจังสิมาแต่ไสคือต้องว่าเป็นต้องเป็นลำไยเท่าต้องปลูกลำไยนี่ไหม
ก็เป็นตัวอย่างมาแต่ทางสระแก้ว
ครับผม
เพิ่นปลูกเพิ่นก็แนะนำมาว่า
ครับ
ลำไยนี่มันเป็นตัวทำเงิน
เป็นผลไม้ทำเงินเลยล่ะ
ครับ
ครับก็เลย
ก็เลยได้หามา
ได้หามา
ปลูก
ครับได้หามาปลูกเนาะ
มันก็ คือความคิดอยู่
ครับ
มันก็ใช้ได้อยู่นี่
ใส่ได้เนาะแต่ว่าดกแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าผมต้องถามว่าตื่นเต้นแห้งบ่นี่เหมือน
โอ้ยตื่นเต้นคนบ่เคยเข้ากล้อง <laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับจริงๆเราเพิ่นเว้าดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอาจจะตื่นเต้นแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับการ
ตื่นเต้นแน่ตื่นเต้น ครับ
เช่าสวนอีหลีนะครับเนาะ
ชาวสวนของแท้ก็ตื่นเต้นเป็นตาย้านเลย
ตื่นเต้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตื่นเต้นแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องอาจ จะสนใจนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าอยู่นี่คือดินทรายอยู่ในไร่ในนานะครับบัดนี้เฮามาปลูกที่แรกเนี่ย ชาวบ้านเพิ่นว่าบอกว่ามันสิเป็นอยู่บ่วันไส้เพิ่นว่าบ่
โอ้ย เพิ่นว่าผีบ้าตัว
เพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่าผีบ้าว่าปลูกลำไยนอนเฝ้าหน้าไฟมันก็บ่มีเนาะ
ครับ
ไฟฟ้าก็บ่มีก็พาลูกพาเมียมานอน
โอ้
เพิ่นว่าผีบ้า
พระ พี่บาตัวนี่เพิ่นว่า
<laughs> บ้าก็บ้า เออ
ออกจากบ้านจากซองมานอนหน้าเฝ้าบักต้นบักลำไยเพิ่นว่า
ลำไยหน่อย
ครับ
กำลังปลูกเลย บ่ทันพอ2 เดือนบ่เพิ่นมาพอมาไต่กบ
อืม
โอ้ผีบ้านอนหน้าเฝ้าลำไยเขาว่ะ
เพราะว่า
<laughs> บ้าก็บ้าตัวปานนี่แหละเนาะ
ครับ แม่นครับผมบัดนี้ย้อนไปจักปีกว่าจะได้มาเป็นต้นลำไยซุมื้อนี้ครับ
9 ปี
ปีที่เก้าแล้ว
ปีที่9 ปี
ครับปลูกจักปีได้กินหน่วย
3 ปีได้กินหน่วยแต่มันก็บ่เต็มที่มันก็
อ๋อมันสิออกกระปิดกระปอยแน่
ออกดอกอยู่แต่มันบ่ละมันบ่อันนั้นนะมันบ่ใหญ่ต้นบ่ใหญ่ต้นมันน้อย
อ๋อ 3 ปีแรกเขาก็ได้กินหน่วยแล้ว
ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แต่มันก็ต้นน้อยแต่บาดนี้4 ปี5 ปีขึ้นไปมันก็เริ่มผลผลิตก็เริ่มดีขึ้นคือ8 ปี9 ปีนี้มันก็ ดีขึ้นมาแบบนี้ละดีไปเรื่อยๆย่างๆอยู่ครับ
ครับ ถือว่าเต็มที่แล้วบ่นี่ครับ เต็มที่นี่มันสิซ้ำใด
เต็มที่มันต้นหนึ่งมันก็สิโอ้ยมันใหญ่เด้
อ๋อ
ต้นหนึ่งก็ โอ้แบบอุ้มบักม่วงพุ่นละ
แบบเป็นพุ่มเลยล่ะนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับยังต้นข้างหลังนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกระดก
ต้น นี่ต้นนี้มัน
ครับแต่ละต้นนี่ดกอีหลีนะครับแบบเขาปลูกเนี่ยเขาเอิ้นว่าพันธุ์หยังครับผม
ต้นนี้เพิ่นซื้อมาเพิ่นว่าพันธุ์อีดอ
ลำไยอีดอ
ลำไยอีดอ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องลำไยอีดอปลูกอยู่ศรีสะเกษนะครับแล้วก็เป็นดินทรายบ่แม่นดินแดงบ่แม่นดินภูเขาไฟนะครับพ่อแม่พี่น้องครับดินไฮ่ดินนาเฮานะครับต้องถามเคล็ดลับเลยนะครับวิธีการปลูกบัดที่แรกนี่เฮาเฮ็ดจังไดครับอ้าย
ปลูกที่แรกก็เป็นหน้าเนาะแล้วเอารถมาดันให้มัน
ครับ
เป็นโนนๆขึ้นดีล่ะเฮ็ดโพน
อ๋อ
แน่
ยกสูงกว่าพื้นธรรมดา
ยกสูงกว่าหน้าประมาณ50เซน
ครับ ประมาณ50เซน
อันนี้ก็ปลูกกับ คอยดูแลหญ้าอยู่เดี๋ยวให้มันเกิดตัดหญ้าเนี่ย
ครับ ตัดหญ้าแน่
เอาฝุ่นใส่ฝุ่นคอก
ครับ ปุ๋ยคอกเฮานี่ล่ะ
ปุ๋ยคอก
ขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะ
ครับ ขี้ควายนี่อาหารหลัก
อาหารหลักเลย
เลยครับ
โอ้แต่นี่
การเล่นเคมีหลายมันก็สู้เขาบ่ได้เนาะ
ครับ มันก็สิแพงแม่นบ่
มันก็ แพงก็
ต้นทุนสูงเนาะครับเนาะ
คนก็มันก็ เลยต้องหันใส่ขี้งัวขี้ควาย
นี่ ครับขี้งัวนะครับเด้อขี้งัวขี้ควายเพิ่นว่าเป็นหลักๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้การปลูกนี่ระยะห่างเฮาเอาไว้เท่าใดอ้าย
อยู่นี่
ใส่เท่าใด
5 เมตรใส่5 เมตรกว้าง5
หาคูณหามณฑลเนาะครับเนาะ
คูณ5
นะครับหาคูณหาเด้อครับเด้อนะครับ
ตั้งแต่ธรรมดามันก็6นั่นล่ะแต่มันเนื้อที่มันอยู่นี่มันระยะมันหยานบ่พอ
อ๋อยานมันบ่พอ
หยานมันบ่ได้หลายต้นก็เลยอัดใส่เลย
อาจใส่หาคูณหา
5 คูณ 5 มันก็ต้นมันก็จูกันแล้วล่ะนั่น
หาคูณหานะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นเพื่อให้ไปเลยต่อกันไปเลยนะครับนี่สิเห็นในเบิงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดให้เบิง บัดนี้ระบบน้ำนี่ครับอ้าย
บบน้ำใส่เป็นน้ำหยด
เป็นน้ำหยด
ครับ น้ำหยดกันสปริงเกอร์มันก็ดีอยู่แต่มันน้ำมันอยู่เลิกนะน้ำมัน ใส่บาดาล
อ๋อ ใส่บาดาล
ก็เลยต้อง
นะครับบัดนี้น้ำบาดาลมาหดต้นไม้เฮามันสิบ่ตายบ่ครับ
มันมีหม่องพักใส่แท่งไว้ก่อน
อ๋อต้องมีเคล็ดลับอีก
มีเคล็ดลับใส่แท่งไว้
ครับ
กันนั่น
น้ำเป็นน้ำตายคือเพิ่นว่าบ่
แม่นครับ
อ๋อเอามาเพิ่มออกซิเจนไว้ก่อน
มาเพิ่มไปก่อนให้มันอันนี้ส่วนแท่งอยู่
แท่งอยู่ข้างพูนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นมีแท่งระบบน้ำนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เฮ็ดเล่นๆเด้อครับเด้อผู้ใดก็ว่าพี่บ้าเพิ่นว่ามานอนหน้านะครับเฝ้าต้นบักลำไยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่า พอมาเห็นผลผลิตซุมื้อนี้นะครับซบ โลภค่ำซบประมาททุกอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งระดับน้ำระบบน้ำนะครับระบบน้ำอยู่นี่เพิ่นว่าใส่แบบน้ำหยดนะครับ
น้ำหยดมีสายอยู่คู่ต้นเลย
นะ อ๋อมีสายนะครับเกษตรต้องคู่กับระบบน้ำได้เนาะ
มันต้องอยู่น้ำกัน นี่น้ำสายน้ำ
นี่สายน้ำหยดเพิ่นนะครับเด้อนี่
สายมาเลย
บ่แม่นว่า ใหญ่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บ่ คันบ่เบิ่งเอาเขาก็บ่ไง
อ๋อ
มันก็ต้องดูแล
ต้องดูแลเด้อครับเด้อ
น้ำช่วงนี้บ่เป็นไดช่วงเดือน5เดือนอันนี้นะ เขาสิเร่งน้ำช่วงของช่วงเดือน5เดือน 6 ฝนช่วงบ่มีฝนแล้วครับ
ครับ ช่วงหน้าแล้งเนาะ
ครับ
ช่วงหน้าแล้งก็ห้ามขาดน้ำนะครับเพิ่นต้องมีระบบน้ำนะครับมีระบบน้ำให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้
ขาดน้ำบ่ได้
จากระบบน้ำแล้วนะครับบัดนี้ปุ๋ยปีหนึ่งเขาใส่หลายบ่
ปุ๋ยก็ช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวต้นออกหน่วยออกแล้ว
ครับ
เขาก็เร่งปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกเป็นหลัก
ปุ๋ยหลอดเป็นหลักให้ใบปงขึ้นมา
อ๋อพอเขาตัดปุ๊บนี่ไปเพิ่นใบเพิ่นสิเหี่ยวลงจังซี่บ่ครับ
ให้ เร่งใบครับ บาดนี้ก็เอาฝุ่นใส่ให้มันใบมัน เฝ้าปงยอดอ่อนนะครับ
อ๋อให้แตกยอดขึ้นมาใหม่
แตกยอดอ่อนแล้วก็บำรุงให้เต็มที่
ครับ
ให้เพิ่นได้กินเต็มที่
โอ้
ถ้าเพิ่นบ่กินเพิ่นก็บ่ใหญ่นะ
ครับปีหนึ่งนี่เฮาได้เก็บผลผลิตจักเทื่อครับอ้าย
ปีละเทื่อครับ
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่ง
ก็ บ่อยากทำลายมันแห้ง เพราะมันยังน้อย
อ๋อ ครับ ปีละ
เพราะว่าดินบ่ดีปานใดดินปรุงดินไปนำแน่นะครับ
ครับ ปีละเทื่อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
ค่อยๆเฮ็ดไปดิน
แต่ตอนนี้ก็เห็นมีหลายเลยนะครับประมาณจักไร่พื้นที่ที่เฮาปลูกอยู่ตอนนี้
ปลูกไว้อยู่ประมาณ5 ไร่ครับ
ประมาณ5 ไร่ครับแต่ว่าเก็บผลผลิตจริงจังนี่ก็คืออยู่แปลงที่เฮาอยู่
แปลงนี้ เก็บ
ประมาณจักไร่เนาะแปลงนี้
แปลงนี้ไร่สิเป็นไร่หนึ่งนี่แหละครับ
ประมาณไร่หนึ่ง
ครับ
บัดนี้ก็ปลูกไปส่วนด้านบนเนาะ
ส่วนด้านบนหัวให้ไปหน้า
ครับผม
หมอนทั้งกลางๆก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดหน้ากินข้าว
โอ้แต่ว่าเขาก็งามเด้อครับเด้อนะครับ
ข้าวก็งามมันไม่มีปุ๋ยหลาย
มี <laughs> ปุ๋ยจากอันนี้นี่ล่ะ
ปุ๋ยนี่แหละมัน
มันก็เหี่ยลงไปน้ำแน่
แบ่งกันกินอยู่นี่แหละครับ
อ๋อ
ออกจากลำไยกับเขา
ครับ เดี๋ยวผมสิลองเด็ดนะครับ นี่ ซิมให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ แซ่บบอนะครับหวานแห้งบอลำไยพันธุ์อีดอของศรีสะเกษด้วยครับเด้อ ปึ๊บนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฉ่ำ ฉ่ำนะครับ หวาน
เป็นไดคือบ่
บ่ต่างกันครับลำไยในตลาดนะครับเนาะ รสชาติดีครับ
ยังบ่ทันสุก
อันนี้เพิ่นว่า มันสุกแห้งนะครับพันสุกแห้งรสชาติหวานกว่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวหันกล่องไปหาเพิ่นครับพี่พ้นชัยครับบัดนี้มาเฮ็ดแบบนี้นะครับมาปลูกลำไยแบบนี้ มีปัญหาบ่ครับในการปลูก
ปัญหาศัตรูพืช
ครับ
ครับมันจะมีมันกลางคืนครับ
อืม
แถวอีสานเพิ่นเอิ้น แมงจีนูน
แมงจีโน่น ครับ
จีนูนกินใบกลางคืนนี่หลายคันบ่มาดูแลเอามันก็คือว่าติ
อืม ครับ
ต้องมา ก็มียาฆ่าศัตรูพืชแหน่
ครับ
ช่วงมันน้อย
ครับก็คือ ก็คือบ้านเฮาเนาะบอกง่ายๆว่าแมงมันหลาย
แมงมันหลาย
แมงมันหลาย
มันเฮ็ดผู้เดียวแน่นะครับ
แมงมันหลายนะครับ
เพราะมันก็เลยมีหม่องเดียวมันก็มาหอมมันหอม
โอ้แม่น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 เนาะ ถือว่าโซนนี่นะครับบ่มีสวนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่มีสวนผลไม้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแต่ไร่แต่นานะครับ
นี่แต่หน้า
ครับตัวนี้คือสวนเดียวนะครับบ้านนี้ก็
ที่ว่าผู้เดียว
<laughs> บ้านนี้แมงไม้นะครับ เพิ่นก็หอมนะครับ เพราะว่าแมงไม้แห้งหลายๆแล้วเพิ่นก็หอมนะครับ ก็คือกับศัตรูพืชแบบนี้นะครับ เพิ่นว่ามันหลายมันต้องเอาใจใส่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
กลางคืนก็มาดูแลเอา
อ๋อนอกจากแมงไม้รบกวนนี่มีหยังอีกบ่ครับ
มันก็ บัดช่วงออกดอกก็ต่อเพราะแถวนี้เลี้ยงต่อเพิ่นเลี้ยงต่อครับ
อ๋อ ตอนี่คือเป็น
ต่อหัวเสือ
ตอหัวเสือนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มันสิมาตอมดอกครับตอมดอกมันดอกมันสิคุ
ครับ
ผู้หนึงปลูกลำไยผู้หนึงเลี้ยงต่อมันก็บ่เข้ากันปานใด
<laughs> ก็จะมีตอนะครับ
มาตอม
มารบกวนตอน
มันก็บ่อยากดกเท่าที่ควรปานใด
ครับ จริงๆมันต้องดกกว่านี้แม่นบ่
แม่นครับมันต้องดกกว่านี้แต่ว่าต่อหลายครับเพิ่นเลี้ยงต่อชาวบ้าน
อันนี้ก็ว่าดกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่ามันต้องดกกว่านี้อีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
บัดนี้นอกจากแมลงเนี่ยยังมีหยังอีกครับ เรื่อง โรคเรื่องภัยมีบ่
บ่ครับบ่ปัญหาเรื่องโรคนี่สิบ่มี
บ่มีเลย
ครับ
ครับ ส่วนหนึ่งก็คือเฮาอยู่พื้นที่แห้งแล้งเนาะ
มีแต่ ครับ
มันบ่ได้ชื้นตลอดเวลาแม่นบ่
มันบ่ได้ซื้อ
ครับ ส่วนเรื่องโรคเรื่องภัยบ่มีนะครับมีปัญหาแต่แมลงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บ่มีครับ แต่ปัญหาแต่แมลงกลางคืน
ครับ บัดนี้ หลายๆคนนะครับเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิว่า อุ้ยมันกระดกของเราอยู่ตัว เพิ่นสิอยากถามเคล็ดลับเด้อครับเด้อเคล็ดลับเฮาเฮ็ดจังไดมันจังสิจับสิดกแบบนี้เนาะผู้ลางคนปลูกแล้วหน่วยโลนหมดก็มีเด้
ก็คือว่าแหละครับยามคืนมันก็ต้อง มาเบิ่งมาดูแลเพิ่น
ส่วนหนึ่งก็คือที่ว่าบ่จับก็คือเป็นน้ำแมลงอ้ายว่า
แมลงครับแมลงมาตอมกลางคืน
อ๋อเฮ็ดให้ใบเพิ่นห่วงเพิ่นคู
ดอกก็โลนนะครับ
อ๋อ
กลางคืนก็แมลงหลายช่วงออกดอก
ครับ
กลางเว้นต่อกลางคืนแมลง
กลางคืนแมลง
มีแมลงคืนครับ
ครับ
มาเจาะ
มาจ่อเนาะ
มันก็ต้องมีแนวมาส่องหา ไล่เพิ่นหนี
ครับต้องมีแนวมาไล่เด้อครับเด้อนะครับ นอกจากนั้นนะครับกะ ระบบน้ำนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่นี่เพิ่นมีเคล็ดลับก็คือบ่ได้เอาน้ำบาดาลหดนะครับ แต่ว่าเพิ่นมาต้องมีกลไกนะครับเพื่อให้น้ำบ่เป็นน้ำบาดาลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โดยการมาพักบ่อเนาะ
ครับ
เฮาพักจังไดพักไว้โดนบ่เปิดไว้
ก็บ่โดนปานใดดอกครับสองมื้อก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อมันเฮาสิฮู้จังไดว่าน้ำเฮามันพักได้2มื้อแล้ว
มันเต็มมันล้นในถังนะ
อ๋อ
มันก็ สูบขึ้นมาใส่มันก็ล้นถังก็ปิด
ครับ ปิดไว้เฮาก็สิพักไว้2มื้อ
ไว้
พักไว้2มื้อเฮาก็จังสิเปิดใช้
แล้วก็เปิดใส่
เปิดใช้เบิดปุ๊บเฮาก็เปิดน้ำไว้ใส่ใหม่
เปิดน้ำหมดก็เปิดใส่ใหม่
อ๋อ
หมุนเวียนอยู่จังซี่แหละครับ
หมุนเวียนเนาะ
ครับมันก็ฮู้ระบบมันแล้วมันก็บ่ยาก
บ่ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับในการ เฮ็ดระบบน้ำนะครับอยู่นี่ก็ระบบน้ำหยดเด้อครับเด้อเพิ่นว่าน้ำหยดนี่ก็คือข้อดีเป็นจังไดก็ว่าหั่นว่า
พอดีมันก็คือ มันได้ อันนี้สม่ำเสมอนะครับ
อ๋อน้ำมันมาสม่ำเสมอเนาะ
ครับ
น้ำได้
คันสปริงเกอร์มันก็ดีกว่าอยู่แต่ว่ามันหัน มันแบบว่าเป็นน้ำแท้งมันก็บ่แห้งปานใดเนาะ
อ๋อมันจะบ่แห้ง
พักน้ำมันก็บ่แห้งมันก็ใส่สปริงเกอร์บ่ได้
อืม ครับ
เป็นน้ำบาดาลคันใส่น้ำบาดาลลวงเลยมันก็ ดีอยู่มันก็ย้านมัน ไดไหม้มีปัญหาไดน้ำหยังนะครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องพัก
ต้องพักเฮ็ดแต่ว่ามาระบบน้ำหยดนี่คือเหมาะกับสวนเฮาที่สุดแล้วล่ะ
ครับครับ
สวนเฮานะครับ
เหมาะกับน้ำหยด
ครับ นอกจากนั้นก็ อยู่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับพื้นที่ทั้งหน้าเฮาเบิดทั้งเบิดจักไร่ครับ
8 ไร่ครับ
8ไร่ เฮ็ดสวนนี่5ไร่ที่เหลือ3ไร่นี่คือเฮ็ดนาเนาะ
เฮ็ดนา
เฮ็ดนานะครับพ่อแม่พี่น้องครับนอกจากเพิ่น จะเฮ็ดสวนลำไยนะครับก็จะเป็นพวก ปลูกพืชกินเองเนาะ
ปลูกพืช
บักฮงปลูกผักแน่ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้หมุนเวียนนะครับแต่ว่าหน้าก็เฮ็ดคือเก่านะครับเหลือประมาณ3ไร่นะครับบ้านนี้มาปลูกลำไยกับเฮ็ดนานี่รายได้เป็นจังไงแตกต่างกันบ่
ลำไยปลูกลำไยที่ผลผลิตมันไร่หนึ่งนี่มันก็ได้อยู่ครับ ก็ดีกว่าเฮ็ดนา โลละ7 บาทอยู่ตัวนี้มันโลละ40
โอ้ ครับ
มันก็ได้หลายเดือนกันแน่อยู่
ลื่นกันแน่อยู่
<laughs> หลายเติบ
หลายเติบเนาะเฮ็ดนานะครับอย่างดีกับโลละ10 บาทอยู่นี่ก็
ครับ
ปลูกลำไยนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับพี่พรไส้เพิ่นว่า35ถึง40 บาทนะครับอันนี้ คือการขายที่แตกต่างกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าเฮาสังเกตเบิ่งตลาดนี่เฮาไปขายใส่ตลาดเฮ็ดมันเป็นหน่วยเป็นหยังแล้ว
เป็นหน่วยนี่ เดี๋ยวนี้เลาะบ้านขายครับ
ครับ
บ่ได้ส่ง
บ่ได้ส่ง
ครับหาเลาะอันหมู่บ้านขายตามหมู่บ้าน
ขายตามหมู่บ้าน คู่กันบ่
ก็ ลางเทื่อก็บ่คู่แล้วมัน หมดมาที่กรุงเทพลางเทื่อก็จมอยู่บ่ได้กิน
โอ้ แต่ว่าแซ่บของเพิ่นนะครับเด้อ
<laughs> ปีใหม่หมดกรุงเทพนี่ขายเหมือนที่จากอ่ะ
โอ้แต่ว่าแซ่บของเพิ่นนะมันในช่วงผลผลิตจะออกเดือนไหนครับ
เดือนผลผลิตนี่ปีนี้คือสิออกพฤศจิกา
พฤศจิกา
ครับได้เก็บ
ได้เก็บพฤศจิกานะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ ลำไยอีดอนะครับของสวนพี่พรไส้นะครับเด้อนะครับจากไร่จากนานะครับมาเฮ็ดสวนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดสวนกะสร้างความแตกต่างนะครับสร้างรายได้ที่แตกต่างไปจากหมู่จากพวกนะครับเฮ็ดให้ สินค้าของเพิ่นก็ขายดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือดกอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับดกทุกต้นนะครับมีการจัดการที่ดีนะครับตอนนี้ก็ขยับขยายอีกนะครับ ก็ กำลังส่วนที่ขยับขยายอีกโดนปานใดจังสิได้เก็บครับ
ปีหน้าว่าสิเอาดอกครับเอาหน่วย
อ๋อจริงๆเพิ่นก็เป็นหน่วยเป็นดอกแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาไว้
มันเพิ่นต้นมันยังบ่ทันสมบูรณ์ดีก็เลยจงไว้ก่อน
อ๋อ
เอาปีหน้านี่สงกรานต์นี่แหละครับว่าสิเอา
สงกรานต์นี่ก็สงกรานต์ปีหน้านะครับก็จะเริ่มเห็นผลผลิตแต่ว่า
ครับ
ก็รู้สึกว่าก็ต้นใหญ่พอสมควรแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวหันก็จะเป็นเฮ็ดนาบ่ได้เนาะมันเป็นนาโนนเนาะ
หน้าโน่นครับหัวหน้า
ว่านานะครับเป็นนาโนนแห้งนะครับเฮ็ดนาก็บ่ได้นะครับเพิ่นก็เลยหันมาปลูกเป็นลำไยคือกันนะครับเด้อนะครับมื้อนี้นะครับก็เอาสุดท้ายแล้วอยากให้พี่พรชัยนะครับฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ผู้เพิ่นสนใจ อยากมีแนวคิดคือกันกับอ้ายนี่เฮ็ดนาอยู่อยากแบ่งให้แบ่งนาลองมาเฮ็ดเบิ่งแนะนำเบิ่งครับ
ครับผู้ใดสนใจก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับ
ก็ดีกว่า เฮ็ดนาแหน่หน่อยดอก
<laughs> ดีกว่าอยู่
ได้นาก็ได้กินข้าว
เฮ็ดนาก็ได้กินข้าวแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเบิดดอก
ครับ
เฮาก็แบ่งเอาตัวใดมันสิสร้างรายได้เนาะ
แบ่งส่วน มีส่วนเฮ็ดสวนส่วนเฮ็ดนา
ครับปลูกผักปลูกหญ้ากินน้ำ
ปลูกผักปลูกบักฮุ่งปลูกบักบวบไปแล้ว
ครับ
ตัวใดมันสิได้ไว
ลดรายจ่าย
ครับ
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับเด้ออันนี้เพิ่นก็แบ่งนามาเฮ็ดคือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮ็ดนาเพิ่นว่ารายได้ก็ดีกว่าเฮ็ดนาแต่ว่าบ่ได้ถิ่มการเฮ็ดนาก็ยังปลูกข้าว
บ่ได้ถิ่มเฮ็ดนา
ไว้กินอยู่คือเก่านะครับผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมมายามฝากพิกัดนะครับบ้านเฮาอยู่ไส
บ้าน หัวเราตำบลบก
ครับ
อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
หัวเบอร์โทรบ่มีได้คนสวนครับ
คนสวนบ่มีเบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรเด้อครับเด้อนะครับบ่มีเบอร์โทรเด้อครับเด้อแต่ว่าพิกัดกะอยู่บ้านของเราเนี่ยแหละครับพ่อแม่พี่น้องครับกะ
คนป่า
มาตามที่อยู่ที่เพิ่นบอกไว้เด้อครับเด้อ
ครับมาถามหาก็ฮู้แล้ว
ถามหาเอานะครับพ่อแม่พี่น้องคันอยากมาศึกษาดูงานนะครับค่ะสามารถมาได้ตามที่อยู่ที่เพิ่นบอกไว้นะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณพี่พรชัยครับผมที่อนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องเขามาเยี่ยมถึงในหัวในสวนในไร่นาเขาก็งามๆครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่แบบมีความสุขอีหลีนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณพี่พรชัยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอามุมนี่ล่ะมันงาม มาลูกพี่มา ตัวนี้มันจับประมาณจักมื้อแล้วครับนี่ประมาณจักมื้อแล้วนี่ต้น จากออกดอกมาฮอดสิมื้อแล้วนี่
เรื่องได้7 เดือนครับ
7 เดือน ว่ามันเป็น7 เดือนผมบอกหน่วยมันนี่
8 เดือนได้เก็บ
8 เดือน <laughs> อุ้ย
<laughs> ยังสุกเต็มที่
โอ้ย ว่าแม่นเดือนหนึงเลยจะเก็บ
บ่
บ่
โดนเติบอยู่
เริ่มเติมเนาะ อันนี้นี่เขานี่เป็นจังไดนี่ใส่ปุ๋ยหยังคืองามแต่เขานี่